เอาหลายๆดอกโลดหัวหน้า แซ่บๆเลยค่ะ
นัว
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel มื้อนี้มากับหมวยค่ะ
สวัสดีอีกรอบจ้า หมวยพากินพาแซ่บ MT Channel ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
หมู่มาเล่นนำเนาะจ้ะมื้อนี้ จัดเมนู
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะหนังค่ะพี่น้อง
เพิ่นเอามาฝากหมวยเด้อจ้ะพี่น้อง หมู่มาเล่นนำอยู่บ้านก็ดีใจแฮงเนาะค่ะ ได้กินเห็ดเผาะ บ่ถืกเด้อนี่โอเด้อ
แม่
ส่ำปลาแซลมอนพุ้นเด้อนี่
<laughs> ได้มาเล่นกับหมวยก็เลยจัดเมนูแบบวันนี้ให้หมวยกินนะคะ
ค่ะ โอ้ย ถูกใจแฮงเด้อโอ อยากกินพอดี
มาหัวหน้า
เอาเลยเนาะ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ขออนุญาต
เว้าแล้วก็กินค่ะ
เว้าแล้วก็กินเนาะ ขออนุญาต FC โอเอเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาออกช่องเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นมาเล่นนำหมวยอยู่บ้านเนาะ วันหยุดเพิ่นเนาะค่ะ
เอาหลายๆดอกโลดหัวหน้า แซ่บๆเลยค่ะ
นัว อ่อน อร่อยมาก อันนี้แม่หรือโอทำ
ข้าวเหนียวอะแกง
แบบ
บ่เชื่อว่าเป็นฝีมือก่อน
มันแซ่บโพดนะ
เขาบอกว่าใส่กินกับผักคุณเลือด
บอก
เข้ากัน
เคยได้ยินแต่แกงขี้เหล็กกินกับหอมแดง แซ่บ
แตกป๊อปแปะเลยบ่
หอม
แขกบ่ได้รับเชิญก็มา
หอมผักอีเลิศ ก็อยากกินลูกโดดเนี่ย ดีใจค่ะ หมู่มาหา
ดีใจคือกันค่ะ ได้มาหาหมู่ <laughs> เพราะว่าพี่ๆ FC ถามหาว่า เอ้า คือบ่เห็นไปหาหมวยแน่ เพิ่นว่า
ช่องเขาคือกัน
ก็มาให้แล้วเด้อค่ะ มาแล้ว ต่อไปนี้ก็สิมาดูอยู่ค่ะ
ปกติก็นัดกันเจอพัทยาน้อยเนาะ เคิ่งทาง เพราะว่าย้านโอเพิ่นมาไกลเนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้เฮ็ดงานอยู่บ้านนะจ๊ะ ยังไม่ได้ไปไหน แต่ว่าถ้าไปก็ไปเอาแบบพวกเครื่องนะ เครื่องที่มาเฮ็ดงานนี่ล่ะ
อยู่อุบล หมวยเพิ่นขายก๋วยจั๊บด้วยค่ะพี่น้อง ก๋วยจั๊บพากิน
จักผู้ใดพากินเนาะโอเนาะ
<laughs> พากินพาแซ่บ แซ่บดีเยอะ
ช่องหัวหน้าเพิ่นต้องคำใหญ่ๆ ตัวพี่น้อง
เอาหลายๆ ดอกเลย เปาะๆ เลยเนาะ
อร่อยมาก ผักขา
ผักสุภาพ
เพราะว่าขาบ่
ค่ะ
ค่ะบ่
ค่ะ
แซ่บ เห็ดเผาะกะ 1 ปีมีหนึ่งครั้งเนาะจ้ะ อาหารป่าตามฤดูกาล ถ้าบ่แม่นหน้าเพิ่นกะหากินยากอยู่ แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็มีแบบกระป๋อง แต่ว่าถ้ากินแบบ เขาเอิ้นว่าเห็ดเผาะแรกของปี ฝนแรกนะโอ้ ดอกเพิ่นจะอ่อนๆ อ่อนทุกดอกเลย แซ่บ คืออึ่งอะล่ะ อึ่งไข่นะโอ้ อึ่งไข่แรกของปี ไข่เพิ่นจะไม่มีแมงเม่านะ มันจะสะอาด แซ่บ
อยู่เดินไปเพิ่นก็ออกมาหากินจ้ะ แมงเม่ากับเต็มท้อง
อร่อยมาก
สะตอคัก บ่ได้ไปหาเองหรอกค่ะ ซื้อ
ซื้อเหรอ ทุกมื้อนี้ ถ้าผู้ใดสะดวกไปหามันก็ม่วนนำเด้แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่สะดวกก็ซื้อเอาเนาะจ้ะพี่น้อง
แม่น
เพื่อความสะดวกของเรา เพราะว่าบางคนเขาทำงานอย่างอื่นนะ บ่ได้ไปหาเนาะ เฮ็ดงานประจำ
หน้าที่ไผหน้าที่มัน
แม่น ซื้อก็ง่ายดีจ้ะ ให้ชาวบ้านมีรายได้นำนะ ป๊าด
แซ่บ
สิกินหลายกว่าเจ้าของช่องแท้เนาะ บัดนี้คลิปนี้ มันแซ่บนะจ๊ะ
กินได้หลาย ลองสิกินแลดีครับ
เอาแม่ แลดี โอ๊ย ซื้อมาหาโอเอได้นี่
แลดีกับอันแกงหน่อไม้
โอ้ เพิ่นว่าอัน เป็นแปลกๆ เด้หมวย อัน เขาบ่เคยมีแลดีในคลิปจักเทื่อว่าซั่น ลองเบิ่งว่า
ก็แซ่บไปอีกแบบ
อร่อยมาก น้ำข้นๆ นิดนึงจ้ะนี่ แบบ
เสียงสด เสียงสด เสียงสดน้ำ
ข้างหลังกับเสียงแพ็ค
เสียงโรงงาน โรงงานแบบแพ็คก๋วยจั๊บ
โรงงาน
ออเดอร์เพิ่นปังแฮง
ปังนี่คือว่าปังแบบสำหรับเฮานะโอ้ คือเฮาเฮ็ดตามเฮาเฮ็ดไหวอะนะ พอประมาณ เพราะว่าเราทำแบบแฮนด์เมด ก็คือเฮ็ดเองนะจ๊ะ ทุกขั้นตอน
แซ่บ
อร่อยจริง
จนบ่ปากบ่เว้าเลย
เมนูคิดถึงบ้านเด้เนี่ย เพิ่นพาว่านะ โอ้ พี่น้องไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดนะ บัดนี้เพิ่นกินแกงหน่อไม้จั่งซี้
ก็อีหลีจ้ะเนาะ
เนาะ
กินฮอดบ้าน
เมนูคิดถึงบ้าน
แฮ่งบวกใส่กับเห็ดเผาะ มันยิ่งกินฮอดแฮงค่ะพี่น้อง
คักจ้ะ
ซดน้ำครับ
แซ่บ อร่อย ฮ้อนบ่บ้านเขา
บ่ค่ะ บ่ค่อยฮ้อน บ่ค่อยฮ้อนดอก มันอากาศเนาะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ
ช่วงนี้เนาะ ค่าไฟอยู่บ้านปกติไหม
อุ้ย แพง บ่อยากเว้าเลย พันกว่า
จ้ะ หอมผักอีตู่ หอมผักขา น้ำก็สิออกนัวๆ หอมน้ำย่านางนะพี่น้อง แซ่บ
คนเฮ็ดแซ่บนะ <laughs>
เสน่ห์ปลายจวักเนาะจ้ะพี่น้อง ใครทำกับข้าวเก่งมีเสน่ห์ด้วยนะ
แม่นบ่
เออ ผู้หญิงที่มีเสน่ห์สำหรับส่วนตัวเขานะ อันนี้ส่วนตัวเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ดราม่าเนาะ ส่วนตัวหมวยคิดว่าคนที่มีเสน่ห์ผู้หญิง ก็คือคนที่ทำอาหารเก่ง อร่อย สอง ร้องเพลงเพราะ อันนี้ส่วนตัวเขาคิดนะ ซึ่งไม่มี
ตัดไปเลย
ไม่มี ตัดไปเลย เออ บ่มีในตัวเจ้าของเลยที่บอกมา
คือเขาก็มือดีครับ
ถามว่าเฮ็ดกินอะได้บ่ ได้ แต่ว่ามันก็อร่อยสำหรับเรา
บ่ หมวยก็เฮ็ดแซ่บอยู่ ส้มตำหมวยตำแซ่บอยู่ แนวกินอย่างอื่นก็แซ่บอยู่
แนวเดียว แนวเดียว
แซ่บบ่แซ่บมันขึ้นอยู่กับปากคนดอก เขาว่า
ใช่ แต่ว่าแต่ละคนกินไม่เหมือนกันเนาะจ้ะพี่น้อง เข้าใจ
รสชาติแบบว่า มันแล้วแต่คนมักอะ
ทำอาหารเอาใจคนกินเด้อจ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่าแบบว่า
เงินอยู่เด้
ต้องจังซั่นจังซี่เนาะ
เงินแม่ค้าอยู่เด้ เฮ็ดได้ถืกปากนะ
แม่น
เนาะ
แล้วเขาเจ้าก็สมกับที่เพิ่นมาเปิดร้านขายอะนะ
แต่สำหรับเฮานี่เฮ็ดกินเจ้าของซื่อๆ ซะ <laughs> อุ๊ย แซ่บอยู่ดอก
พอได้แบบว่าไปวัดอยู่เนาะ
ไปวัดไปเบิ่งแต่หมอลำบ่
<laughs> อุ้ย บ้านเขาบ่ค่อยมีเด้ โอ้ หมอลำ
บ่
แม่น
สะเดาคักๆ มั้ย ดอก ขออนุญาต แซ่บ มันกินกับหมู่แฮงแซ่บแฮงค่ะ
ไผมักกินแกงหน่อไม้เนาะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อจ้ะพี่น้องเนาะ ชอบกินแกงหน่อไม้ แล้วตอนนี้อยู่จังหวัดอะไร คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะจ๊ะ
FC จังหวัดใดเนาะ เนาะ พี่ๆ น้องๆ อยู่จังหวัดใดกันเนี่ย มื้อนี้โอเอกับหมวยก็กินได้ส่ำนี้ละค่ะ เดี๋ยวพากันกินต่ออีก ต่ออยู่หลังคลิปเนาะค่ะ
ย่างกินกันอีกเนาะ
แม่นค่ะ
หลังคลิปจ้ะพี่น้อง หมู่มาเล่นบ้านเนาะ ก็ดีใจเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณโอเอหลายๆ เด้อ เอาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะมาฝากหมวยเนาะจ้ะ แซ่บนัวคักจ้ะพี่น้อง แต่ว่าของกินก็หลายๆ เนาะ
หลายแฮงค่ะ มื้อนี้ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel ค่ะ มื้อนี้โอ๋เอ๋กับหมวยก็ไปก่อนละค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย